ครับ เอ่อ ก็เป็นสิ่งหนึ่งที่จะนำมามอบ เพราะว่าผมเองก็อายุมากแล้วก็คงไม่มีอะไรมาก ก็จะมอบสิ่ง แม้ว่าจะเล็กแต่มีความสำคัญมาก เป็นวัตถุมงคล ที่มี มา ก่อนที่
ผมจะ
นพร คงหลังก่อนที่นพรจะเข้าเรียนจุฬา
ครับ
สิบปี นพรเข้าเรียนจุฬาเมื่อปีพศ
ถึงแปด
สองพันห้าร้อย สิบแปด เหรียญมงคลนี้ สร้างเมื่อพศสองพัน ห้าร้อยแปด มอบไว้เพื่อเป็นสิริมงคล กับนพรและครอบครัว คือรูปหลวงปู่ทวด เหยียบน้ำทะเลจืดแห่งวัดช้างให้จังหวัด ปัตตานี มอบให้คุณพรเรืองณรงค์ด้วยความรัก นะโมโพธิสัตโตอาคันติมายะ อิติภควา แล้วไปว่าสามจบเก็บไปดีรูปเล็ก แต่ มีอานุภาพมากครับ ก็ <coughs> นพรโทรไปบอกว่า